ฮันแน่ อะไรเขียวๆนะเขียวเข้มด้วยโอ้ โห สวัสดีซอมบี้คุง ไอ เอสเอสตายซะ เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16.4 ในเอาชีวิตรอด mod นะครับ ก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด mod กันนั่นเองนะ ซึ่งจะสงสัยว่าค้อนเนี่ยมาจากไหนเป็น mod นะครับ นี่ครับเป็นค้อน mod นั่นเองผมก็ได้ทำการขุดชั้นนี้มาแล้วก็ขุดชั้นที่ Y12 เพื่อเป็นเหมืองส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องที่เราจะทำต่อนะครับ เราจะไปอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำกัน ซึ่งที่ผมต้องการก็คือบล็อกนี้ บล็อกนี้บล็อกนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวดูกันมันฝรั่งโตยังเฮ้ยมันฝรั่งเริ่มโตแล้วซึ่งเราจะต้องเลี้ยงวัว ซึ่งไม่มีวัวสักตัวเลยแถวนี้ <laughs> ของผมก็หามาแล้วนะครับบางส่วนนะเพราะว่าก็ไม่ได้อัดคลิปมานาน <coughs> ไม่ได้อัดคลิปมานานเหมือนกันนะวันนี้เราจะไปสำรวจนะครับว่าไอ้เหมืองไอ้เนี่ยใต้พิภพอะไรอะเหมือง รถไฟใต้ดินเนี่ยมันมีอะไรดีบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม ย้ายโทรศัพท์ก่อน ไว้ตรงนี้มันเสียวร่วงเอาไว้ตรงนี้ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ตันนะ เดี๋ยวเรา ซอมบี้หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดี ผมยังไม่ได้หามอดดีๆมาใส่เฮ้ยเฮ้ยหนู เอ้ยหนูหนูหนู หนูกาดหนูกาดโอ้ย หนูกาดหนูกาดฮะ โอ้ยวันนี้มีตัวอะไรด้วย แล้วจ้าซ้ายขวาตกใจน้ำโอ้หยดน้ำโหน่าสะพรึงไอ้บ้าเอ้ยเอาตกใจหมดเลย โอเคเอาถ่านไปด้วยแล้วกันนะครับ ของแบบโอ้โห ของเยี่ยงดี เยี่ยงดีอะครับ แบบผมคิดถูกแล้วที่เอาค้อนมาแต่ค้อนมันจะพังอะเด็กแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามี เหล็กเยอะ ใช่เหล็กเราเยอะมากบอกเลย อ๋อแน่ได้หินเพิ่มด้วย ไม่ให้ หรอกนี่เรางกนะเรางก นี่ขุดขุดขุด โอ้คิดถูกแล้วจริงๆที่เราใส่มอดนี้มา โอเค เอ้ย เราเอาทางรถไฟไปด้วยดีกว่า เอาทางรถไฟไปด้วยดีกว่า เราจะได้มีทางรถไฟนี้ครับ เดี๋ยวเราขุดทางรถไฟกันเลย ทางรถไฟก็จำเป็นนะ ไว้เคลื่อนย้าย NPC นะครับ เราจะไปหาหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านน่าจะอยู่อีกไกลแสนไกล โอ้ มันต้องอยู่ข้างบนนั้นแน่เลย ไอ้ซอมบี้พวกนั้นน่ะ โอ้ย ทำไมเสียงมันใกล้ยังวะ โอ้โห รอบทิศทาง 7.1 ของแท้ เอ้า อะไร เอ้า ข้ามรถไฟไม่ได้เหรอ ซอมบี้ เฮ้ย เอาอย่างนี้ก็สวยดิ ฮ่าฮ่า อย่างนี้ก็สวยดิ อย่างนี้ก็สวยดิ ซอมบี้จอก ซอมบี้กระจอกนะครับ กระจอกเกิน เดี๋ยว เอ้ย creeper เย้ย เดี๋ยว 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 อย่าระเบิด อย่าระเบิด ระเบิดก็ระเบิดตรงนี้ละกัน ข้างในนี้มีอะไรมั่ง น้ำ เอ้ย ท็อตผมจะหมดแล้วว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดีนะ เอ้ย เราไม่ได้เอาไม้มาอีก โอ้ สวยซ้ำสวยซ้อน สวยซ้ำสวยซ้อนมากฮะ สวยอะไรขนาดนี้ โอเค วางท็อตไป ปักไป อู้ creeper 2ตัวเดียว <laughs> รถไฟลอยได้ โอ้ นี่สินะ ที่เขาบอกว่ารถไฟลอยได้ เฮ้ย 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 หนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย skeleton อยู่แถวๆนี้ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ผมเอาทางรถไฟกลับก่อน เราจะยังไม่มาสำรวจแล้วกัน เผื่อเจอมังกรนะครับ ผมได้ยินเสียงมังกรอยู่นะ ผมได้ยินเสียงมังกรอยู่ตอนที่ผมเล่นอัดคลิปไปนะครับ แต่ว่าผมก็ลบไป ซึ่งมันไม่มีอะไรเลย คือผมหลงบ่อยมากฮะ แล้วทำไมขึ้นไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย copper ไม่เอา copper กาก แต่ redstone เอา ขุดทีเดียวยกทั้งแผง ดีอะไรอย่างงี้ ของดีจัดอะ โอ้โห ขุดทีเดียวยกทั้งแผงเลย ตรงนี้เราก็อุดไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยว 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 ก่อนอุด เอาทางรถไฟก่อน เอาทางรถไฟก่อนนะฮะ ทางรถไฟ โอเค โอเค เดี๋ยวเราขุดก่อน ทางรถไฟ ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็กบตรงนี้ไปเลยฮะ เพราะว่าเราจะไม่มาอีก เข้าใจเปล่า ตรงนี้ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ คือผมเกลียดก้อนกรวดมากนะทุกคน ดูดิ อะไรจะเยอะปานนี้ ให้ตายเถอะ ต้องมานั่งทำแบบเนี้ย เนี่ยต้องมานั่งทำแบบนี้ทุกครั้งอะ ดูดิ น่าเบื่อไหม นะ คือจะขุดง่ายๆของผมก็ขุดไม่ได้ เนี่ย ผมขุดอย่างเงี้ย โอเค ก้อนกรวด <laughs> โอ้อีกยาวไกลฮะ มันถึงจะหมด โอ้โห จะเปลี่ยนที่ก็เอ้า เอ้า What the hell โอเคเริ่มขุดกันใหม่ โป๊ะ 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 คือสิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้คือดอกไม้แดงนะ แต่ว่าดอกไม้แดงมาทำอะไร ไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะ ไม่ได้ให้วันวาเลนไทน์นะครับ แต่ว่า ผมจะทำเป็นแบบหมู่บ้าน NPC เป็นฟาร์มเหล็กนะครับ เอาไว้แลกของด้วยนะ เราจะได้มีเหล็กแบบ infinity นะครับ ซึ่งเราจะทำเตียงสีแดงนั่นเอง ซึ่งถามว่าดอกไม้บ้านเราก็เยอะแยะ แต่ผมอยากได้แบบ ที่มันเป็นดอกไม้แดงอันใหญ่อะ ที่มันสามารถปั๊มได้โดยใช้ใส่ผงกระดูกอะนั่นแหละ ผมอยากได้อันนั้นมากกว่า ใช่ ผมอยากได้อันนั้นมากกว่า ถามว่าทำไม คือมันดีกว่า ดีหลายๆอย่างเลยนี่ครับ เย็บพื้นก่อน <laughs> เย็บพื้นจอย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 อ กลบกลบกลบ เดี๋ยวเก็บก้อนหินกัน ท็อตก็ไม่ได้เอาไม้มาด้วย ว้าว very good very good boy โอเค เดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะฮะ ไอ้ตรงนี้กลบไปเลยไหม เดี๋ยว ลืมตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ย อะไรจะเยอะปานนี้ คือมันจะพังแล้วอ่ะ ไอ้ ค้อนของเราอ่ะ มันจะพังแล้ว อันเดียว เอามาทำไม อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ เฮ้ย ค้อนเราจะพังแล้วอ่ะ คือมันใช้ทรัพยากรเยอะมากนะ ต้องใช้เพชร18 เอ้ย เหล็ก18 อันในการทำ <laughs> เอ้ย ตอนนี้เราทำได้อีกอันหนึ่งเลยนะเนี่ย เหล็กเรามีเยอะ เยอะอยู่ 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 แต่สิ่งที่เราขาดแคลนอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหาร อันนี้ผมจะทำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะ เป็นห้องข้างล่างนะครับ ข้างล่าง <laughs> กลับด่วน <laughs> นอนด่วนเลย <coughs> ผมหลงบ่อยแล้ว ไม่อยากจะออกไปข้างนอก <laughs> คือแบบกลัวนะ กลัว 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 มันใส่อะไรได้บ้างเนี่ย ของ <laughs> เต็มทุกอย่างฮะ กระเป๋ามาเนี่ย โอ้ยมันฝรั่งนะได้มาจากซอมบี้นะฮะ ข้างบนนี้จะทำเป็นอะไรเดียเป็นฟาร์มวัวไหมข้างบนนี้เป็นฟาร์มวัวไหมเอ๊ะหรือว่าตรงไหนดีวะ ไม่รู้อ่ะเนี่ยนี่นะดอกไม้แดงที่ผมอยากได้ที่มันจะต้นประมาณเนี้ย2บล็อกนะครับ มันก็ไม่เชิง2บล็อกหรอกมัน ก็ประมาณสูงกว่าเราตอนย่อนิดเดียว ก็ประมาณ2บล็อกครึ่งประมาณนั้น แมงมุมเอ้ย ไม่มีอาหารว่ะ กินเนื้อหนู <laughs> เราไม่มีอาหารลืม เราจะเอาอะไรล่อเราไม่มีของล่อเลยนะ โอ้อีกยาวฮะกว่าเราจะมีอาหารกิน เอ้ยเบอร์รี่ไงเรามีเบอร์รี่อยู่ ไม้หายไปไหน อาจจะเอาเดี๋ยว ไม่ฮะเอานี่ไงโอ้กำลังจะตะโกนว่าไม้หายไปไหนมันอยู่นี่นี่เอง <laughs> ไม่ใช่นี่อยู่บ้าหน้า ทั้งบ้านเรามีไม้อยู่38อันเอ้ยหรือว่าเราจะเอาไว้ใต้ดินทั้งหมดเลย เราเป็นมนุษย์ถ้ำ <laughs> เป็นมนุษย์ถ้ำ บ้านะเฮ้ยรู้แล้วครับทุกคนว่าจะทำยังไงดีเราจะให้ห้องนี้เป็นทุกอย่างไปเลย <laughs> ให้ห้องนี้เป็นทุกอย่างไปเลยนะครับมีคอกทุกคอกรวมกัน <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว จะเล็กเกินไปแล้วจะเล็กเกินไปแล้วนะ คอกวัวต้องอันใหญ่ <laughs> วัวตัวใหญ่ฮะ ประมาณนี้ก็พอแล้วไม่มีงบ ประมาณไม่ค่อยจะมี โอเค ต้องทำโต๊ะคราฟในนี้เลยดีกว่าไหนๆก็จะอยู่ใต้ดินใต้พิภพแล้ว เป็นชาวใต้พิภพ เราต้องตกแต่งตรงนี้ให้มันแบบไม่มีพวกหินพวกนี้ด้วยนะ ว่าผมขุดแบบเอาแร่ด้วยไง อ๋อนี่ไง เราต้อง เดี๋ยว เราต้องไป ล่อวัวนะครับ อาหารโอ้ อาหารโคตรเยอะเลย บ้าเอ้ย ไปล่อวัว จะมืดแล้วหลงอีกแน่ จดพิกัดไว้ดีกว่า พิกัดบ้านของเราก็คือ อะไรวะ -8 6 3แล้วก็ -36โอเคใช่ปะวะ ใช่ โอเคแค่นี้แหละอุ๊ยกระตุกกระตุก <coughs> พิมพ์แล้วกระตุก ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมตรงนี้มันมีเลวีนนะผมมาสำรวจแล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวเราตัดคลิปตอนที่เราไปเจอวัวกันเลยนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะมัน เดี๋ยวมันจะ 20 นาทีเกินกำหนดเวลาของเรานะครับ เดี๋ยวเรา จะ ตัดคลิปไปกันเลย เอ้ยเร็ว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 เราจะตายแล้วมันมืดแล้วนะ มันมืดแล้วนะเราจะตายกันหมดนะแล้วแกะมันมาอะไรเนี่ยโอ้ เดินไปไม่ไกลเลยนะตอนนี้มืดแล้ว <laughs> เอาแล้วไง ความสนุกอยู่ตรงนี้แล้วแล้วทำไมมันมี วัวแกะผสมกันวันนี้ โอ้โตเอ้ยโตเอ้ยโตเอ้ยโอ้โหมาเป็นขบวนโอ้ย ถ่ายรูป แชะ แล้วปกคลิปใหม่ ปกคลิปแบบใหม่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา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  มาดี เฮ้ยจะตายกันหมดละ ระวังหมาหมาโหดนะ ถ้าหมามานี่ RIP โอ้สเกลตันตรงนั้น หลบหลีกการต่อสู้ เดี๋ยวหลีกเลี่ยงการต่อสู้มาเลยไอ้วัวอย่าทำให้เสียเวลาเดี๋ยวตายกันหมด พวกเราจะตายกันหมดเข้าใจเปล่าฮะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มากันหมดปะน่ะ มาหมดปะ อ๋อหมดหมดหมดโอ้ยซอมบี้ ซอมบี้น้อยโอ้โอ้เดียว ทำอะไร ทำอะไรผมฮะมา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 ทุกคนทุกคนทุกตัวทุกตัวทุกคนอะไรล่ะ มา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 ตามมาตามมาอย่าล่วงน้ำนะล่วงน้ำนี่ตายหมดนะ ล่วงน้ำตายหมดนะ ตามมาตามมาตามมาโอ้ยไม่โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วไปนอนก่อนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวมารับนะทุกคนเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ ตายแน่ตายแน่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เผาไหม้ แผดเผา แผดเผา เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ไอ้พวก monster เอ้ย อันโอ้ โอ้ ลงน้ำเหรอ วันพัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ฮ่าฮ่า จะลงน้ำละสิ ไม่ได้หลอก ไม่ได้หลอก มา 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 วัวตรงนั้นโดดเดี่ยว ไม่เป็นไรฮะ แต่มันมีแกะ <laughs> มันทำไมต้องมีแกะมาด้วยวะ เฮ้ย จะมาจริงๆเหรอแกะเอ๋ย นายคงไม่ล่วงหรอกมั้งพวกวัว มานี่ดิ มา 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 ตามมา เข้ามา เข้ามา เข้าบ้าน อาจจะ เดี๋ยวเจอปัญหาแล้ว เจอปัญหาใหญ่หลวงแล้ว เอ้ย เข้ามาดิ เข้ามาดิ เอา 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 อะไรของมันวะ เย้ย เข้ามา ก็บอกให้เข้ามาไง เอา ยังจะไปติดกันอีก เอ้ย เข้ามา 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 แล้วอยู่ในนี้ไปซะ อยู่ในนี้นะ <laughs> เจอปัญหาอีกแล้ว เจอปัญหาทุกครั้ง เราจะไป แล้วปัญหาคืออะไร เราจะเอามันลงไปยังไง นี่ละสิปัญหา ปัญหาใหญ่เลย เอ้ย อย่าไปมุงกันตรงนั้นดิ ผมว่านะ เราไม่ควรที่จะให้มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ <laughs> เราควรให้มันอยู่ข้างบนดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้ว ทำไมผมไม่มีการคิดล่วงหน้า มีเสียงแม่มด พ่อมดอยู่ตรงข้างใน ตรงเนี้ย สุดยอดไปเลย แผนโง่ๆของผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอามันขึ้นไปเหมือนเดิมนั่นแหละ ตามความคิดแบบแผนแรกของเรา แกะ โอ้โห ทำไมมันต้องมีแกะด้วยวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะเพื่อน เอาตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไหม ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวข้างบนนี้ดีกว่า ข้างบนนี้ มันไม่โล่งอ่ะ มันไม่โล่ง มันไม่ใช่พื้นที่โล่งอ่ะ เรามีดินอยู่เปล่าวะ เรามีดินเปล่าวะ ถ้าจะทำต้องทำตรงนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมทำนอกรอบแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ